เปียกแล้วก็ได้มานี่บุกอนเปียกมา
โอ้ย พายุเข้านะครับเนาะ ตกเบิดมื้อบ่เนาะมื้อนี้
เนาะเอื้อนให้ก่อนก็ไปเนาะ
โอ้ยมีหยังนะครับมื้อนี้
นี่หอย
โอ้มีหอยมีหมักเผ็ดเนาะ
มะเขือ
เออ
ใส่ยังมี
นี่นะครับเด้อเพิ่นมาขายอยู่นะครับฝนตกกะ
มาขายมีหอยมีหยัง
เออนี่หมักหอยมีหมักพริกกล้วย
มีเบิดทุก
กล้วย
มีเบิดทุกอย่างกระปูกระแป้งผัก
นั่นแหละนั่นแหละ
กบได้บ่อยากได้บ่บอก
มีกบพร้อมเด้อ
กบปลาก็มีเด้อปลาก็มี
กบปลา กบก็มาปลาก็มาผู้เด้อครับปลา
เออกบ
เออ เอา
บ่ได้ย่านฮอดฝน
โอ้ยบ่ได้ย่านบ่ได้ย่านย่านแต่แดดเนาะครับ
ย่านแต่บ่ได้เงิน
แม่น
จองก็มีมาเอาเด้อไปปลูก
นี่นี่
มีมะเขือมะแข้งมะพริก
นี่นะครับ
คุณครูลาวก็ยังมา
โอ้ยบ่ได้บ่ได้บ่ได้ต้องมาเด้ นี่เด้อครับเด้อผัก
มีมะอื้อมะข้าว
นี่เมิด นี่นะครับนี่ มื้อนี้ พายุเข้าเนาะ
ฟักทอง
เออฟักทอง เออฟักทอง
เอามาแต่ไร่
นี่นี่ ครับเด้อเพิ่นก็มาขายคือเก่าอะล่ะ ฝนตกเพิ่นก็มา ถนนคนเดิน
อยู่เซเว่น
โอ้กล้วยหอมได้ครับนี่เนาะ โอ้ หวีเท่าใดครับ
50
ฮะ
50
50 บาทเนาะ กล้วยหอม50 บาทนะครับหวีละ50 บาทอันนี้นี่ เอาไว้จักหน่อยเนี่ยก็สุกเลยเนาะ
จ้ะ อันสุกแล้วก็มีอยู่เฮือนนะหนูเอาตัวนี้มา
โอ้
สุกสองหวีแล้วอันเครือเดียวกันนั่นละ ที่เพิ่นขายอยู่เซเว่น
สวัสดีครับยายสวัสดีครับ มีหยังมาขายครับมื้อนี้
มื้อนี้มีหมกหน่อไม้แล้วก็มีหมกสามชั้นใส่หัวปีมีลาบปลาตอง
เอ อ หมก
แกงไก่ใส่หัวปีใส่น้ำส้มค่ะแจ่วบองค่ะ
มีเห็ดนำเนาะมะเขือนำมื้อนี้
มะเขือ มีบักแตงค่ะ อาหารอีสาน
ครับครับ หมกหน่อไม้หมก วันนี้เพิ่นมาขายอยู่นะครับเด้อตลาดถนนคนเดินนะ
มาขายถูกบ่ขาดจักเทื่อหรอก
แม่นแม่นครับ นะครับ มีหวายนำเด้อบัดนี้ นี่เพิ่นมีหวาย มีปี มีหมากหุ่ง มีกล้วยนำครับเด้อ นี่มีข่าพร้อม หมากหุ่งสุกเด้อครับเด้อ นี่
เท่าไหร่คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ข้าวเที่ยงบ่ครับ
แม่นครับผม มาเด้อ มาเด้อ
ครับ ครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ
จ้า
เพิ่นก็มาขายนะครับเด้อ มีพงมีผักนะครับ อันนี้ก็ สวัสดีครับ
อันเจ้าไปแต่เช้าหู
อ๋อ มีหมากหอยเนาะครับเนาะ มื้อนี้เนาะ เออ มีปู
กินข้าวด้วยจ้า
ครับ ขอบคุณครับ ข้าวเที่ยงบ่ครับ
ข้าวเที่ยง
โอ้ย
แพ็คคู่ก็มีเด้อนะลูก
กลางสายฝนเลยเนาะ มื้อนี้ครับเนาะ
ปูก็มี
เออ มีปู มีหอยนะครับ นี่ มะพร้าว